สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เราก็มาไลฟ์สดให้ลูกค้าได้ชมนะคะ สินค้าของ ทางร้านนะคะ สวัสดีคนที่เข้ามาดูนะคะ สนใจรถแบบไหนก็สอบถามเข้ามาได้นะคะ จะเป็นรถพรวนดินสาดดินยกล่องนะคะ พร้อมจัดส่งนะคะ เช็คระบบให้พร้อมใช้งานแล้วนะคะ ที่ให้ดูอยู่นะคะ จะเป็นรถพรวนดินหลังเต่านะคะ ราคานะคะจะเริ่มต้นที่ 12,500 นะคะ ถึง 16,500 นะคะ จะมีหลายรุ่นนะคะ มิตซู ยันม่านะคะ แล้วก็โรบิน คูโบต้า ฮอนด้านะคะ นี่ค่ะ ไม่ซื้อไม่เป็นไรนะคะ เข้ามาพิมพ์พูดคุยกันได้ค่ะ นี่ตัวนี้นะคะ ราคา 12,500 ค่ะ ขนาดโรตารี่อยู่ที่ 40 เซนนะคะ ตัวนี้ก็ถือว่าใหม่นะคะ สวยค่ะ รถของทางร้านนะคะ จะไม่ได้ทำสีนะคะ สภาพเดิมๆทุกคันเลยค่ะ แบบ Honda ข้างหลังตรงนี้นะคะ ก็ราคา 15,500 ค่ะ ส่วนตัวสีแดงนะคะ ก็ราคา 16,500 ค่ะ แต่ละตัวราคาจะไม่เท่ากันนะคะ จะเป็นรถพรวนดินนะคะ จะพรวนดินได้ดีนะคะ หรือว่าลูกค้าคนไหนนะคะ สนใจเป็นดีเซลก็มีเข้ามาใหม่นะคะ จะเป็นของคูโบต้านะคะ KRA 75 ค่ะ ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ สภาพยังไม่ได้เช็คได้ล้างนะคะ ถ้าสนใจก็สามารถจองมาก่อนได้นะคะ ทางร้านก็จะทำให้ตามคิวค่ะ โรตารี่ตัวนี้ก็กว้างอยู่ที่ 70 เซนนะคะ 7.5 แรงนอกนะคะ นี่ สีเดิมๆ สวยๆ เลยค่ะ ถ้าล้างแล้วก็จะสวยกิ๊บเลยนะคะ หรือว่าถ้าลูกค้าคนไหนนะคะ ที่มีเครื่องอยู่แล้วต้องการแค่โครง ทางร้านก็มีขายนะคะ นี่ คูโบต้า ZK195 ค่ะ ฝาครอบเขาก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ นี่ ตัวนี้ก็สามารถถอดโรตารี่ได้ด้วยนะคะ ไปลากสาลี่หรือว่าพ่วงอุปกรณ์เสริมก็ได้นะคะ โครงก็จะมีด้วยกัน2ตัวนะคะ ตัวนี้ยังไม่ได้ประกอบนะคะ นี่โรตารี่เขาก็อยู่ตรงนี้ค่ะ สนใจแบบไหนก็พิมพ์สอบถามได้เลยค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นรถที่เช็คเสร็จแล้วนะคะ ก็คือพร้อมใช้งานพร้อมส่งหมดแล้วค่ะ ถ้าเป็นราคาที่เริ่มต้นนะคะ ก็จะเป็นของพลศาสตร์ก็จะเป็นคันนี้ค่ะ จะเป็นล้อคู่นะคะ เป็นตระกูลล้อเดียวค่ะ ก็จะเป็นยันม่านะคะ PSC 40 นะคะ ตัวนี้นะคะ 15,500 ค่ะ พร้อมจัดส่งนะคะ ตัวนี้จะเป็นเราเปลี่ยนใบพวนใหม่ให้แล้วนะคะ ยกชุดเลยค่ะ แล้วก็ ตอนนี้เราไลฟ์สดนะคะ 2 ช่องทางนะคะ ก็จะเป็น YouTube แล้วก็เพจนะคะ เพจ Facebook นะคะ ถ้าลูกค้าคนไหนสนใจนะคะ แนะนำให้แอดไลน์นะคะ หรือว่าเปิดกล้องมาดูรถนะคะ ได้ที่เบอร์ 082 นะคะ 629 1641 นะคะ ช่วงนี้มิจฉาชีพกำลังระบาดนะคะ เอารูปแล้วก็เอาคลิปของทางร้านไปโพสต์ขายนะคะ ลูกค้าก็เปิดกล้องมาดูสินค้าดีกว่าค่ะ จะได้ไม่ต้องเสียค่ามัดจำฟรีๆนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแถวนี้นะคะ ก็จะเป็นแถวของคูโบต้านะคะ ถ้าเป็นถึงยันคันฟ้าคันนั้นก็จะเป็นของคาวาซากินะคะ นี่ จะเป็นคูโบต้ายกแถวเลยนะคะ ส่วนข้างหน้าที่ให้ดูเมื่อกี้ก็จะเป็น ในรุ่นหลังเต่านะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น Honda ค่ะ Honda ตัวนี้นะคะ สามารถสาดดินเดินหน้าได้ด้วยนะคะ ก็คือโรตารี่เขาจะหมุนได้รอบด้านนะคะ ตัวนี้นะคะจะราคาอยู่ที่ 20,000 นะคะ ราคาพิเศษนะคะ คูโบต้านะคะ ราคาอยู่ที่ 37,500 นะคะ 7.5 แรงนะคะ เพราะว่าคันนั้นมันเป็นสตาร์ทไฟฟ้านะคะ แบตเตอรี่เราเปลี่ยนใหม่นะคะ แล้วก็ราคารวมส่งให้ไม่เกิน 400 โลนะคะ ถ้าเกินก็อาจจะมีบวกเพิ่มนะคะ หรือว่าถ้าเกินนิดหน่อยทางร้านก็จะไม่ได้บวกเพิ่มนะคะ แบบตัวนี้นะคะ ความสามารถพิเศษของเขานะคะ คือมันจะหมุนได้รอบด้านเลยนะคะ นี่ จะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่เขาก็ สาดดินเดินหน้าได้นะคะ นี่เขาจะหมุนได้นะคะ ปกตินะคะ ถ้าเป็นรุ่นพรวนดินสาดดินก็จะเป็นการแบบว่าหมุนแฮนด์นะคะ สาดแต่นี่สามารถหมุนโรตารี่ได้นะคะ แล้วก็จะทำให้เราสาดดินเดินหน้าได้เลยค่ะ แถวนี้ก็จะเป็นในโซนของชิบูล่าหรือว่าชิบาอุระนะคะ นี่ ส่วนมากนะคะ รถที่ร้านก็จะเป็นรถคัดมานะคะ สภาพก็จะสวยสีเดิมๆทุกคันเลยค่ะ จะไม่ได้ทำสีเลยนะคะ ถ้าลูกค้านะคะ ต้องการถอดโรตารี่ได้หรือไม่ได้ก็บอกได้นะคะ เพราะว่าบางทีลูกค้าก็ต้องการเอาไปลากสาลี่เล็กๆนะคะ หรือว่าพ่วงใส่หัวหมูไถนะคะ แบบตัวนี้นะคะ RC 700 จะเป็นเครื่องยนต์ 7 แรงนะคะ ตัวนี้นะคะจะถอดโรตารี่ไม่ได้นะคะ แต่ว่าระบบของเขาก็จะเป็นพรวนดินแล้วก็ยกล่องนะคะ จะพรวนดินได้ 4 ระดับเลยนะคะ ตัวนี้ ราคานะคะอยู่ที่ 18,500 ค่ะ พร้อมจัดส่งนะคะ นี่ 7 แรงนะคะ สวยๆเลยค่ะ แล้วก็ดีเซลที่สาดดินได้นะคะ เขาก็จะเปิดปีกได้ก็เป็นแบบตัวนี้นะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 28,000 ค่ะ จะเป็น 6 แรงนะคะ นี่เขาจะเปิดปีกได้เหมือนตัวเบนซินเลยนะคะ ตัวนี้ก็ใบพวนใหม่ยกชุดไปแล้วนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นระบบกระตุกนะคะ แล้วก็สตาร์ทไฟฟ้าค่ะ ก็จะเป็น 2 ระบบนะคะ ตัวนี้ก็จะสวยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นโซนของยันม่านะคะ นี่ โซนของยันม่าทั้งแถวเลย นี่นะคะ ถ้าลูกค้าต้องการซื้อหัวหมูนะคะ แบบนี้เอาไปพ่วงข้างหลังแบบนี้ทางร้านก็มีขายนะคะ ราคาหัวนะคะ เริ่มต้นอยู่ที่ 1,800 นะคะ ถึงเกือบ 3,000 ก็มีนะคะ ถ้า 3,000 ก็จะเป็นแบบหัวใหญ่หน่อยนะคะ นี่ค่ะ นี่แบบนี้นะคะ นี่หัวหมูแหวกล่องพ่วงท้ายนะคะ นี่ นี่ถ้าหัวหมูแบบว่าใหญ่หน่อยนี่ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ สวยๆเลยค่ะ ถ้าแบบนี้ก็ 3,000 นะคะ สวยนะคะ ต่อไปเราก็จะไปดูส่วนของรถบดย่อยกิ่งไม้นะคะ นี่ เดี๋ยวนี้เขาไม่ได้ให้เผานะคะ ก็ส่วนมากก็จะซื้อไปบดนะคะ แล้วก็จะเป็นโซนลูกค้าปลาจีนก็จะซื้อไปเยอะนะคะ บดไม้กฤษณาค่ะ ลูกค้าบางคนก็ไปบดพวกกิ่งมะม่วงนะคะ มะขามอะไรอย่างนี้ได้หมดเลยค่ะ ราคาเริ่มต้นนะคะ 3 คันนี้นะคะ อยู่ที่ 20,000 ถึง 22,000 นะคะ ราคาพร้อมส่งไม่เกิน 400 โล ถ้าเกินบวกเพิ่มนะคะ แบบที่บอกเลยค่ะ คันนี้นะคะ ยางไม่สวยนะคะ เดี๋ยวมีแถมยางให้ด้วยนะคะ จะเป็นยางเบอร์นี้เลยค่ะ 3.50 ขอบ 7 นะคะ ฟันเฟืองนะคะ จะครบนะคะ มีทั้งเฟืองหยาบแล้วก็เฟืองละเอียดให้นะคะ ลูกค้าก็สามารถสลับได้เลยค่ะ แต่ว่าเฟืองละเอียดเนี่ยไม่ใช่แบบว่าละเอียดยิบเลยนะคะ มันก็ หยาบบ้างก็มีนะคะ แบบข้างหลังนี้ก็ยังเช็คไม่เสร็จนะคะ รอใส่ถังบ้างนะคะ รอใส่ถังบางตัวก็ยังไม่มีใบพวนนะคะ เรายังไม่ได้ใส่นะคะ นี่ หลายตัวค่ะ หรือว่าจะเป็นอิซากินะคะ นี่แบบนี้นะคะ อิซากินะคะ นี่ค่ะ นี่เลยสีเดิมๆสวยๆนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นดีเซลนะคะ เขาจะเรียกกันว่าเครื่อง L นะคะ ตัวนี้ก็ราคา 26,000 นะคะ พร้อมจัดส่งค่ะ นี่แบบนี้นะคะ คันนี้ก็สตาร์ทไฟฟ้านะคะ แล้วก็กระตุกนะคะ แบตเตอรี่เราเปลี่ยนใหม่ให้แล้วนะคะ ตัวนี้นี่สนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ ตัวนี้มีคลิปการใช้งานแล้วนะคะ ลูกค้าบางท่านก็อาจจะได้ดูแล้วนะคะ ฟันเฟืองนะคะ บางตัวถ้าไม่มีเราก็จะบอกว่ามีแค่เฟืองหยาบอะไรเงี้ยนะคะ บางตัวก็จะมีแค่เฟืองหยาบนะคะ ไม่มีเฟืองละเอียดก็มี แต่ว่าลูกค้าบางท่านนะคะ ถ้าเขาต้องการด้วย เขาก็จะสั่งให้เราปั๊มให้นะคะ ปั๊มเฟืองก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ นี่ เฟืองใหม่เลยนะคะ อะไหล่นะคะ ทางร้านก็มีขายลูกค้าหมดเลยนะคะ นี่จะเป็นเฟือง อันนี้จะสีแดงก็จะเป็นเฟืองของญี่ปุ่นนะคะ นี่ อันนี้เราไปสั่งอัดมา นี่ จะเป็นการกัดเฟืองนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นคู่กันนะคะ อันนี้ลูกค้าสั่งกัดนะคะ ทางร้านก็คิดราคาไปค่ะ ในเรื่องของอะไหล่นะคะ ไม่ต้องกลัวเลยค่ะ พวกสายหรือว่าซินต่อไปถ้ารั่วนะคะ ก็มีขายหมดค่ะ ทางร้านก็ไม่ได้รับประกันสินค้านะคะ แต่ว่ามีบริการหลังการขายให้กับลูกค้าค่ะ นี่รถบรรทุกนะคะ ตัวนี้บรรทุกได้ 250 กิโลนะคะ ราคาอยู่ที่ 24,000 นะคะ ถ้าสนใจก็สอบถามได้ค่ะ ขับเคลื่อนด้วยล้อแท็กนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น มิตซูบิชิค่ะ นี่ มิตซูบิชิ ตัวนี้ก็จะเป็นสภาพที่ยังไม่ได้เช็คนะคะ ของทางร้านก็จะเป็นรถบดย่อยกิ่งไม้นะคะ จะเป็นของ Honda ค่ะ ถ้าลูกค้าสนใจคันไหนก็แคปรูปแล้วก็ทักแชทมาได้นะคะ แล้วก็จองไว้ค่ะ แล้วเราก็จะเช็คให้ตามคิวนะคะ สำหรับคันที่ยังไม่ได้จองนะคะ นี่ยังไม่ได้ประกอบนะคะ นี่ค่ะ คูโบต้า เครื่องยนต์ OHV นะคะ ตัวใหม่ค่ะ ตัวนี้ก็ 8 แรงเลยนะคะ 8แรง ตัวนี้นะคะที่บอกก็จะเป็นของคาวาซากิค่ะ ข้างหลังตรงนี้ก็จะเป็นมิตซูบิชินะคะ MM551S นะคะ ตัวนี้ก็5แรงนะคะนี่ ส่วนตัวนี้นะคะก็จะเป็น โอบล่องนะคะ ขนาดนะคะก็12แรงนะคะ นี่12แรงนะคะ ตัวนี้ก็เป็นอิซากิ700นะคะ จะเป็นเครื่องยนต์7แรงนะคะ ตัวนี้จะเป็นศาสตร์ดินตบล่องนะคะ นี่ สวยนะคะ แต่เราจะให้ดูคันที่เพิ่งเข้ามาใหม่แล้วก็ยังไม่ได้เช็คนะคะว่าสภาพเป็นประมาณไหนนะคะ รถตัดหญ้าชายคนาทางร้านก็มีนะคะเผื่อลูกค้าคนไหนทำนานะคะ ต้องการเอาไปใช้นะคะ มันสามารถปรับ ได้ถึง60องศานะคะ มี30องศาแล้วก็60องศานะคะ นี่ หรือว่าจะตัดแบบตรงๆก็ได้นะคะ อันนี้ยังไม่ได้ล้างนะคะ อันนี้รอเช็คนะคะ ถ้าสนใจก็จองก่อนได้เลยค่ะ แบบ3ใบตัดก็จะมีนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น3ใบตัดค่ะ นี่ ตัวนี้ก็ยังไม่ได้ประกอบนะคะ ส่วนรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ได้เช็คนี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็ถือว่าสวยนะคะ เพราะว่าสีเดิมๆหมดเลยค่ะ นี่คันนี้จะเป็นของคูโบต้า เดิมๆเลยค่ะ นี่ตรงนี้โซนตรงนี้ยังไม่ได้เช็คเลยนะคะ ต้องการรุ่นไหนยี่ห้อไหนก็บอกมาได้นะคะ ร่องแคบหรือร่องกว้างก็บอกได้ แต่ว่าถ้าต้องการแบบว่ากว้างแบบต้องเสริมเพิ่มทางร้านก็จะไม่แนะนำนะคะ เพราะว่าบางทีมันจะฝืนตัวพรวนนะคะทำให้เฟืองข้างในมีปัญหาได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเสริมยาวเกินไปนะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นรถโกยหิมะญี่ปุ่นนะคะ แต่ว่าอยู่บ้านเราก็จะเป็น โกยขี้วัวขี้ไก่นะคะ หรือว่าขี้เป็ดนาเกลือก็ได้ค่ะ ตัวนี้จะเป็นกระตุกนะคะ แล้วก็สตาร์ทไฟฟ้าค่ะ ระบบก็จะเป็นเดินไฮดรอลิกนะคะ แบตเตอรี่ทางร้านเปลี่ยนให้ใหม่ค่ะ นี่ไฟหน้าก็ติดปกตินะคะ ตัวนี้ก็ติดจองแล้วนะคะ ถ้าลูกค้าคนไหนก็สนใจก็ถามได้นะคะ ผาน ดันข้างหน้าแบบนี้นะคะ เฉพาะผานตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 4,500 นะคะ ตัวเปล่าแบบนี้อยู่ที่ 15,500 ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นรถตัดหญ้าชายคะนาเหมือนกันนะคะ อันนี้ถูกติดจองไปแล้วนะคะ แล้วก็รีวิวการใช้งานแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้อัพคลิปลงนะคะ เดี๋ยวลูกค้าถ้าสนใจก็เดี๋ยวอัพให้ดูได้ค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นรถขุดร่องค่ะ นี่รถขุดร่องนะคะ ตัวนี้ก็เพิ่งเข้ามาใหม่เหมือนกันค่ะ จะเป็นรถบรรทุกนะคะ บรรทุกได้ 250 กิโลค่ะ ขนาดนะคะ ความกว้างอยู่ที่ 60 ส่วนความยาวนะคะ อยู่ที่ 120 นะคะ เครื่องยนต์นะคะ 4.2 แรงนะคะ เพลาทดกำลังค่ะ ตัวนี้ก็รอเช็คนะคะ เพิ่งเข้ามา ส่วนข้างบนนะคะ จะเป็นพรวนดินตั๊กแตนนะคะ ตัวนี้ใบเต็มนะคะ สภาพสวยนี่ขนาดยังไม่ได้ล้างนะคะ สภาพก็ถือว่ายังสวยนะคะ ตั๊กแตนตัวนี้นะคะ โรตารี่นะคะ กว้างอยู่ที่ 80 เซนติเมตรนะคะ นี่ 80 เซน ยันมา PRT 40K นะคะ จะเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ 4 แรงนะคะ เพลาทดกำลังค่ะ สำหรับใครที่ถามหาก็ มีของเข้ามาแล้วนะคะ ทางร้านก็เช็คตามคิวนะคะ นี่ร้านจะอยู่ติดกับถนน 340 นะคะ ติดกับถนนใหญ่เลยนะคะ นี่ ติดกับถนนใหญ่เลยค่ะ นี่ก็จะเป็นรถขุดร่องนะคะ อันนี้ยังไม่ได้ล้างนะคะ สภาพนี้ยังไม่ได้ล้างนะคะ อันนี้เราเช็คพวกคาบูแล้วก็พวกดูของเหลวแล้วนะคะ นี่ก็มาทำคลิปให้ดูก่อนนะคะ แต่สภาพยังไม่ได้ล้างนะคะ พูดคุยสอบถามเข้ามาได้นะคะ ลูกค้า ถ้าไม่ซื้อไม่เป็นไร พูดคุยทักทายได้เลยนะคะ ขุดได้ก็ถือว่าลึกนะคะเนี่ย วางท่อก็ได้ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ลูกค้าถ้าเข้ามาดูแล้ว ถ้ามารับเองที่ร้านนะคะ มีราคาลดให้ค่าน้ำมันด้วยนะคะ สวัสดีคนดูที่เข้ามาใหม่นะคะ วันนี้นะคะเราไลฟ์ทั้ง YouTube นะคะ แล้วก็เพจนะคะ จะเป็น2ช่องทางเลยนะคะ ย้ำนะคะ ป้องกันมิจฉาชีพนะคะ ให้ลูกค้าแอดไลน์เปิดกล้องมาได้ที่เบอร์ 0826291641 นะคะ หรือว่าจะเป็น 0639649291 ค่ะ สวัสดีค่ะพี่บอย ตัวนี้จะเป็นรถขุดร่องนะคะ วางท่อได้เลยค่ะ อันนี้สังเกตนะคะว่ารถนะคะก็จะถอยหลังเองนะคะนี่ นี่สังเกตที่ตัวรถนะคะอันนี้เขาขุดนะคะ แล้วก็เขาก็จะถอยหลังเองนะคะ ขุดขุดขุดแล้วก็ถอยหลังค่ะ ขนาดนะคะอยู่ที่ 8 นิ้วนะคะ ความกว้างนะคะ ส่วนความลึกนะคะ ประมาณ 40-50 นะคะ ตัวนี้จะเป็นรถขุดร่องนะคะ ถ้าสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่ที่ลองขุดให้ดูนะคะ นี่เลย สำหรับขุดร่องก็จะได้เป็นประมาณนี้เลยนะคะ ทางร้านนะคะจัดส่งโดย รถขนส่งวิ่งล่องเอกชนนะคะ จัดส่งถึงหน้าบ้านให้กับลูกค้านะคะ สนใจสั่งซื้อได้ค่ะ หรือว่าถ้าไม่ไกลมากก็ ทางร้านก็จะส่งให้เองนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะมาดูรีวิวนะคะ รถ โกยหิมะญี่ปุ่นกันนะคะ ว่าใช้งานเป็นแบบไหนนะคะ ถ้าลูกค้าต้องการแบบว่าให้เราแปลงแบบว่าให้ลูกค้าไปใส่กระสอบได้เลย ก็สามารถทำได้นะคะ เดี๋ยวเราจะทำคลิปให้ดูนะคะ แต่ว่าอันนี้ยังไม่ได้ทำแบบใส่กระสอบให้ดูนะคะ สักครู่ค่ะ เดี๋ยวลูกค้ารอดูสักครู่นะคะ กำลังเอารถมานะคะ จะเป็นสตาร์ทไฟฟ้านะคะ ตัวนี้ มีไฟหน้าด้วยนะคะ ปากก็สามารถปรับซ้ายปรับขวาได้นะคะ ว่าจะให้ เป่าไปทางไหนนะคะ คลิปก็จะได้เป็นประมาณนี้นะคะ เราก็จะขอจบไลฟ์นะคะ เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ จนจบนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ